สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ สวัสดีสงกรานต์และสวัสดีวันครอบครัวนะครับ ผมจอนนี่มือปราบอินดี้นะครับ และครอบครัววันนี้นะครับ ขอมาสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ และตลอดจน เอฟ ซี ทั้งประเทศ วันนี้ครับถือโอกาสวันดี
สั่ง
นะครับ ได้ขออนุญาตมารดน้ำพาลูกๆทั้งสองและภรรยา
สั่ง
มารดน้ำดำหัว ปู่ย่าก็คือคุณพ่อคุณแม่ผู้บังเกิดเกล้าของผมเองนะครับ สวัสดีจ้ะลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับครอบครัวไหนอยากได้เสื้อลายการ์ตูนลายใหม่จอนนี่มือปราบสั่งเข้ามาได้ทางช่องทางของจอนนี่ได้เลยนะครับเสื้อสวยๆนี่อุ้ย
ก็ limited เลย
หมู limited เลย
limited เลย
เสื้อเด็กก็มีนะคะ
สวยไหมลูกสวยไหม
ของแท้มันต้องมีปั๊มคอด้วย
เอ้ยของแท้ต้องมีปั๊มคอ
ของแท้มันต้องมี ถ้าของปลอมมันจะไม่มีปั๊มคอ
ใช่ไหมโอ้แต่วันนี้ใส่รอ
ของแท้จะมีปั๊ม
ใส่รอเลยในลูกใส่ใส่ให้เพื่อนให้เพื่อนๆทั้งประเทศดูหน่อยลูกโอ
ปั๊ม
ใส่ส้บายไหมครับ ใส่สบายไหม
ใส่
อ่
อ่
สบาย
า
ของแท้มันจะมี
ามีไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่นะครับครอบครัวไหนอยากได้เสื้อ
ลาย อันนี้ปั๊มคอ
ลายใหม่ ของจอนนี่ก็สั่งเข้ามาทางช่องทางของจอนนี่มือปราบได้เลยนะครับ เสื้อลายใหม่สวยๆเอาไปใส่
ก็มีหลายสีด้วย
อ่าครับมาวันนี้มา
นี่ลายเส้น
ไปมามาไหว้ปู่อ่าขอให้ปู่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
จ้าให้เจ้าเจัริญเจริญเฮ็ดหยังไก่สมความมุ่งมา่ปรารถนาเฮ็ดหยังไก่เจริญทุกอันทุกอัน
คร บ อ่า อ่า อาแผ่นดินรถปู่ อ่า
ครับหลานปู่
มาวัด
เออ
ไม่ลูก
เอามา
เอาน้องพาขวัญ
อ่าน้องพอขวัญอ่า
พ่อครับไป
เออ
เอาจะไปอย่างไร
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกอืม
อ๋อเก่งมากเรียนหนังสือเก่งๆย่ารักมากไม่เจ็บไม่ป่วยนะทีนี้นะ
ครับ
ปีใหม่แล้วสงกรานต์แล้ว
อ่า เอา เอาที่จาน
ให้ลูกให้เต้าเจริญรุ่งเรืองกันแพงกันเบิ่งกันมั่งมีความสุข
ให้ลูกทั้งสองจงมีความสุข มีความร่ำรวย
ยังก็บ่ให้ ความ
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ลำบากหัวใจจักอัน
ตลอดไปเด้อลูกเด้
อ่า
อ
ย่าเหมือนกัน
คร
เ
อาแจ็
ับ
ดิน
คมาวัดมาลูก
ลูกหลาน
ร่ำรวย
ยัง
ผิดพลาดประการใด
ร่ำรว
ค้าขายก็ให้
ก็ขอให้
ยเอ
ขึ้นให้เกินให้เจ
ขอโทษขออภัยเด้
อ
ริญ
ไ
อ
อ่า
ด้
น้องกับพี่มาทีนี้
อ่าโอเคครับ
อ่า
หนูไปแล้ว
พี่ พี่เข้ามาทีละ
ค่ะตอนนี้
อ่า
โอเคเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปหมู่ ค่ะ
น้ำหมดเลยครับ
ค่ะตอนนี้ก่อนก็ได้ลูก
อืม
ค่ะเอารวมก่อน
น้องยังอยู่อยู่ในก็มีอยู่
เอา อะไรนะคะ
อ่ามาเป็นลูกเป็น
เอา
ครับ
เต้าเบิ่งอ้ายเด้อเบิ่งพี่จันนี่นำจันนี่ให้แม่นำ
ค่ะ
จ้า อ๋อค่ะ
ครับพ่อแม่สุขภาพแข็งแรงครับ
อ่าเอาให้เจ้าเจริญเจริญให้เจ้าให้
ครับ
พ่อแม่ร่ำรวย
สุขภาพแข็งแรง
ครับขอให้
อ่า
<coughs> คำอวยพรของคุณพ่อคุณแม่ผมส่งไปยังเพื่อนๆผม เอฟ ซี ผมทั้งประเทศจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปหมู่
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำร่ำรวยรวยขอให้ทุกท่านเที่ยวสงกรานต์ปีนี้โดยมีความสุขและปลอดภัยครอบครัวผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทั้งประเทศนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มองกล้อง